เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมบางคนทำงานหนักแทบตายทั้งชีวิต แต่ก็ยังไม่รวยสักที วันนี้เราจะมาเจาะลึกปรัชญาการเงินที่เปลี่ยนชีวิตคนนับล้าน จากหนังสือพ่อรวยสอนลูกกันครับ มาดูกันว่าทำไมคำแนะนำที่เราได้ยินมาตลอดว่า เรียนเก่งๆ จะได้มีงานดีๆทำอาจจะไม่ใช่คำตอบสุดท้ายสู่ความมั่งคั่งอีกต่อไป คนส่วนใหญ่เลยนะคะ ถูกสอนกันมาแบบนี้ ขยันสิ แล้วจะรวยใช่ไหมครับ แต่ถ้ามันเป็นจริงนะทำไมคนรอบๆตัวเราที่ทำงานหามรุ่งหามค่ำเนี่ย ถึงยังต้องดิ้นรนเรื่องเงินกันอยู่ล่ะครับ หนังสือเล่มนี้บอกว่า นี่แหละครับ คือความเชื่อผิดๆที่เป็นกับดักทางการเงินที่ใหญ่ที่สุด ที่ทำให้คนส่วนใหญ่ไปไม่ถึงไหนสักที ไอ้กับดักที่ว่าเนี่ยนะคะเขาเรียกกันว่า สนามแข่งหนู หรือ the rat race ครับ มันคือวงจรทางการเงินที่น่ากลัวมากนะคะที่คนส่วนใหญ่ติดอยู่โดยไม่รู้ตัวเลย เรามาดูกันดีกว่าว่าหน้าตาของมันเป็นยังไง แล้วทำไมมันถึงน่ากลัวขนาดนั้น จุดเริ่มต้นของมันน่ะหรอครับ ก็มาจากคำแนะนำที่โอ้โห คุ้นหูเราสุดๆ นี่แหละครับ ตั้งใจเรียนนะลูกจะได้มีงานมั่นคงทำคำพูดนี้มันเต็มไปด้วยความหวังดีนะ ไม่มีใครเถียง แต่มันดันกลายเป็นเหมือนตั๋วเที่ยวเดียว ที่ส่งเราเข้าไปวิ่งวนในสนามแข่งหนูแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลยครับ และไอ้สนามแข่งหนูเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ อ่ะ ลองนึกภาพตามนะฮะ เหมือนหนูแฮมสเตอร์ที่วิ่งอยู่ในวงล้ออะครับ วิ่งเท่าไรก็อยู่ที่เดิม เราตื่นเช้าไปทำงาน หาเงิน พอได้เงินมาปุ๊บ ก็เอาไปจ่ายหนี้ จ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆ หมด แล้วไงต่อ ก็ต้องกลับไปทำงานหนักเหมือนเดิมไงครับ วนไปเรื่อยๆ ไม่มีการสร้างความมั่งคั่งที่แท้จริงเกิดขึ้นเลยแม้แต่นิดเดียว เส้นทางชีวิตทางการเงินของคนส่วนใหญ่นี้ แทบจะถอดแบบกันมาเลยครับ เริ่มจากเรียนจบ ได้งานทำ มีรายได้ จากนั้นก็เริ่มสร้างหนี้ก้อนใหญ่เลย ผ่อนบ้าน ผ่อนรถ พอเริ่มสร้างครอบครัว โอ้โห ค่าใช้จ่ายยิ่งบานปลายเข้าไปอีก สุดท้ายก็ต้องกลับไปทำงานให้หนักกว่าเดิม หนักขึ้นไปอีก เพื่อหาเงินมาโปะ เป็นวงจรที่ไม่มีวันจบสิ้นจริง ๆ ครับ ภาพนี้มันจี๊ดเลยใช่ไหมครับ เงินเดือนที่เราหามาอย่างยากลำบากเนี่ยนะคะไหลเข้ามาปุ๊บ แวบเดียว ไหลพรวดออกไป เป็นค่าภาษี ค่าผ่อนบ้านผ่อนรถทันทีเลย ยังไม่ทันได้ใช้ทำอะไรเพื่อตัวเองเลยด้วยซ้ำสุดท้ายก็เหลือเงินติดกระเป๋าอยู่นิดเดียว นี่แหละครับ เหตุผลชัดๆ เลยว่าทำไมการทำงานหนักขึ้นอย่างเดียว มันไม่เคยทำให้เรารวยขึ้นได้เลย เอาละครับ พอเรารู้ปัญหาแล้วใช่ไหม ก็ถึงเวลาหาทางออกกัน แต่เดี๋ยวก่อน จุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่การหาเงินเพิ่มนะคะ แต่มันอยู่ที่การปรับการเปลี่ยนความคิดของเราเกี่ยวกับเงินต่างหาก หนึ่งในแนวคิดที่แบบทรงพลังที่สุดของพ่อรวย ก็คือประโยคนี้เลยครับ เงินเป็นแค่ไอเดีย พูดง่ายๆก็คือสถานะการเงินของเราเนี่ย มันเริ่มต้นจากความคิดในหัวเรานี่แหละ สิ่งที่เราเชื่อคำพูดที่เราใช้เกี่ยวกับเงิน มันจะเป็นตัวกำหนดเลยนะคะว่ากระเป๋าเงินของเราจะตุงหรือจะแฟบ ลองมาดูความแตกต่างของคำศัพท์ที่คนสองกลุ่มนี้ใช้สิครับ น่าสนใจมากๆ ฝั่งคนจนและชนชั้นกลางเนี่ยจะโฟกัสไปที่งานประจำ การทำงานหนัก แล้วก็การออมเงิน ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันคือเรื่องของการใช้แรงงานไปแลกเงิน แต่พอมาดูฝั่งคนรวยเขาจะพูดถึงทรัพย์สิน กระแสเงินสด ผลตอบแทน มันเป็นเรื่องของการให้เงินทำงานแทนเรา เห็นไหมครับว่าแค่คำพูดเนี่ยก็สะท้อนความคิดที่ต่างกันคนละขั้วแล้ว
และนี่คือตัวอย่างที่ชัดที่สุดเลย พ่อจนมักจะพูดว่า ไม่มีปัญญาซื้อหรอก คำพูดนี้มันเหมือนการปิดสวิตช์สมองทันทีเลยนะคะ มันทำให้เราหยุดคิด หยุดหาทางแก้ไข แต่พ่อรวยกลับห้ามใช้คำนี้เด็ดขาด เพราะมันคือการตีกรอบให้ตัวเอง และยอมจำนนต่อโชคชะตาทางการเงินนั่นเองครับ
โอเค เมื่อเราเปลี่ยนความคิดได้แล้ว ขั้นต่อไปก็คือการทำความเข้าใจพิมพ์เขียวสู่ความมั่งคั่งของคนรวย ซึ่งเอาจริง ๆ นะคะ มันเป็นหลักการที่เรียบง่ายมาก แต่คนส่วนใหญ่มองข้ามไป หัวใจของเรื่องทั้งหมดมีแค่สองคำนี้เลยครับ ทรัพย์สินกับหนี้สิน คำนิยามก็ง่ายแบบสุดๆ ทรัพย์สินคืออะไรก็ตามที่เอาเงินใส่กระเป๋าเรา ส่วนหนี้สินคืออะไรก็ตามที่ดึงเงินออกจากกระเป๋าเรา ง่ายๆ แค่นี้เลย แต่คนส่วนใหญ่กลับสับสน ยกตัวอย่างชัดๆ เลยนะคะ บ้านที่เราอยู่เนี่ย ถึงแม้มันจะมีมูลค่า แต่มันมีแต่รายจ่ายใช่ไหมครับ ค่าผ่อน ค่าซ่อมบำรุง มันดึงเงินออกจากกระเป๋าเราตลอด เพราะฉะนั้นมันคือหนี้สินไม่ใช่ทรัพย์สินครับ ต่อมาคือเรื่องประเภทของรายได้ครับ มีอยู่ 3 แบบนะ แบบแรกคือ earned income หรือรายได้จากการทำงาน ที่เราต้องเอาเวลาเอาแรงไปแลกมา ซึ่งอันนี้เป็นรายได้ของคนส่วนใหญ่เลย แบบที่ 2 คือ passive income อันนี้คือรายได้จากทรัพย์สินที่ทำงานแทนเรา เช่น ค่าเช่าบ้าน หรือรายได้จากธุรกิจที่เราไม่ต้องไปนั่งเฝ้าตลอดเวลา และแบบสุดท้ายคือ portfolio income จากพวกการลงทุนในหุ้นหรือกองทุนต่างๆ ซึ่งคนรวยเนี่ยเขาจะโฟกัสไปที่ 2 แบบหลังนี่แหละครับ เพราะมันคือรายได้ที่เกิดขึ้นได้แม้ในขณะที่เรากำลังนอนหลับอยู่
ภาพนี้สำคัญมากครับ เรียกว่าเงินสี่ด้าน มันคือสี่ช่องทางที่คนเราสร้างรายได้ ดูฝั่งซ้ายก่อนนะฮะ คือ E employee ลูกจ้าง และ S self employed คนทำธุรกิจส่วนตัว ฝั่งนี้คือฝั่งที่ต้องทำงานเพื่อเงิน คือถ้าหยุดทำก็ไม่มีรายได้เข้ามา ส่วนฝั่งขวาคือ B business owner เจ้าของธุรกิจ และ I investor นักลงทุน ฝั่งนี้คือฝั่งที่ให้เงินทำงานแทน คือมีระบบหรือทรัพย์สินที่สร้างเงินให้เราตลอดเวลา เป้าหมายของเราก็คือ การย้ายตัวเองจากฝั่งซ้ายที่เหนื่อยตลอดชีวิต ไปอยู่ฝั่งขวาที่มีอิสรภาพทางการเงินครับ
และนี่คือวงจรของคนรวยครับ มันตรงกันข้ามกับสนามแข่งหนูแบบคนละเรื่องเลย พวกเขาใช้เงินเริ่มต้นไปซื้อทรัพย์สิน จากนั้นทรัพย์สินนั้นก็ผลิตรายได้ให้พวกเขา แล้วก็นำรายได้นั้นกลับไปซื้อทรัพย์สินเพิ่ม เพื่อสร้างรายได้ที่มากขึ้นไปอีก
มันเหมือนก้อนหิมะที่ยิ่งกลิ้งก็ยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ สร้างความมั่งคั่งให้เพิ่มขึ้นแบบไม่มีที่สิ้นสุดเลยครับ เอาล่ะครับ มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้ว หลังจากที่เราเข้าใจทุกอย่างแล้วนะคะ ที่เหลือก็อยู่ที่การเลือกและการตัดสินใจลงมือทำเพื่อเปลี่ยนอนาคตทางการเงินของเราเอง ตัวเลข 95%ที่เห็นบนสไลด์นี้ มันมีความหมายที่น่าตกใจมากนะครับ นี่คือสัดส่วนของคนในสังคมที่บอกได้เลยว่า ไม่ว่าจะทำงานหนักแค่ไหน ก็ยังต้องเผชิญหน้ากับปัญหาการเงินแบบเดิมๆ ซ้ำๆอยู่ทุกวัน และปัญหาที่ว่านั้น ก็คือปัญหาคลาสสิกที่ทุกคนรู้จักดี นั่นก็คือ มีเงินไม่พอใช้ มันเป็นความรู้สึกที่ว่าทำไมหาเงินมาได้เท่าไหร่ ก็ดูเหมือนจะมีรายจ่ายรออยู่มากกว่าเสมอ เหมือนกำลังจะจมน้ำอยู่ตลอดเวลา เหนื่อยไหมครับ ในทางกลับกันเลยนะคะ คนอีก 5%ที่เหลือกลับเจอปัญหาที่ต่างออกไปโดยสิ้นเชิง นั่นคือมีเงินมากเกินไป ฟังดูอาจจะเหมือนเรื่องตลกใช่ไหมครับ แต่มันคือปัญหาจริง ๆ นะ คือการที่ทรัพย์สินของพวกเขาเนี่ยผลิตเงินสดออกมาเยอะมาก จนต้องรีบหาที่ลงทุนใหม่ ๆ อยู่ตลอดเวลา เป็นปัญหาที่ใคร ๆ ก็อยากจะมีใช่ไหมล่ะคะ และนี่คือบทสรุปที่สำคัญที่สุดของปรัชญานี้ครับ คนรวยไม่ได้ทำงานเพื่อเงิน แต่ให้ทรัพย์สินทำงานแทน ท่องประโยคนี้ไว้ให้ขึ้นใจเลยครับ เพราะมันคือหัวใจของการเปลี่ยนเกม จากการเป็นทาสของเงิน มาการเป็นนายของเงินอย่างแท้จริง สุดท้ายนี้คำถามที่อยากจะฝากให้ทุกคนกลับไปคิดก็คือ ในเมื่อชีวิตนี้ยังไงก็ต้องเจอปัญหาการเงินอยู่แล้ว เราจะเลือกมีปัญหาแบบไหนดีล่ะครับ ระหว่างปัญหาแบบคน 95%คือ มีเงินไม่พอใช้ หรือจะเลือกมีปัญหาแบบคน 5%คือ มีเงินมากเกินไปจนใช้ไม่ทันคำตอบมันอยู่ที่การตัดสินใจ และการลงมือทำของเราตั้งแต่วันนี้ครับ